แม่ไม่อายแล้วนะไอ้กบลูกสามคนอย่างเลี้ยงได้ไหมคะต้องอดทนอย่างเดียวถ้าไม่ทนก็อดสองอย่าง ไม่เลยวันนั้นไปถึงว่าเราไม่นี่ก็มันแบบนะเราทักกันไม่ได้ ทีหลังอะแม่มึงไม่รอดกับมึงต่อเลยมึงทำได้อยู่คนเดียว
นี่ก็มาที่โลกรถแบบนี้เด็กก็ได้ แบบนั้น
นี่นั่นตู้เย็นผีโล่งแล้วผีอยาก ผีดีใจจังตู้เย็นผี100%ตอนนี้ตู้เย็นผีเหลือประมาณสัก20-30% ถ้ามันแรงได้มันว่าหายกูหายใจออกสักที
นี่ความปาร์ตี้เหรอแต่ไม่ได้ไปนะ
ไม่พี่ ไม่เอ้ยเบอร์พี่โลเลยเพราะว่าพี่เสี้ยวไฟช็อตมันแน่นเกินมันร้อนนะหนูออกมาพอไปจับข้างตู้เย็นร้อนแป๊บ
ทุกบาท
นี่
ได้นะมาสินะกินนะ
<laughs>